สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะวันนี้เราก็จะมา รีวิวอันนี้ครับเซิร์ฟ mc-jack นะเนี่ยครับ ดูภาพเลย แล้วก็ล็อกอินก็ตาม ที่บอกไปนะ ก็น่าจะเล่นเป็นแล้ว ตรงนี้ก็คือตรงที่ฉายานะฮะ โอเคแล้วตรงนี้คือรับบริจาคแล้วก็ ไอเทมฟรีนะฮะก็คือรับของออนไลน์ นะฮะโอ้แป๊บนึงแป๊บนึงเคลียร์ก่อนแป๊บนึงครับ โอเค ต่อไปตรงส่วนนี้ก็คือ NPC Quest นะฮะ โอเค แล้วก็จะคร่าวๆ แล้วก็ตรงนี้ คือซ้ำของ EXP แล้วก็ ของฟรีนะฮะ ก็จะถ่ายคร่าวๆ แล้วรอ part 2 part 3ได้เรื่อยๆนะฮะ โอเค ก็เนี้ยของฟรี รับได้หลายอย่าง โอเคครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ ไม่อยากให้คลิปยาว ที่เดี๋ยวเนื้อที่เต็มนะฮะ โอเค สำหรับนี้ใครชอบกดไลค์ชอบมากๆกด subscribe นะฮะสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ